มีความเห็นกรณีผบตรจะมีความชัดเจนเรื่องคดีชมพู่ยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็ได้ฟังจากการนำเสนอข่าวนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเอ่อ เดือนมิถุนาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ว่าจะมีการแจ้งข้อหาใคร หรือจะมีการออกหมายจับหรือเปล่า ก็ไม่อยากจะคาดเดาไปก่อนนะครับ ว่าเอ่อทางตำรวจเนี่ยจะมีอะไรยังไงต่อไป
เส้นผมสามเส้นที่ออกมาว่าจะให้คำตอบกับคดี คิดว่าเกี่ยวข้องกันไหมครับ
ก็ไอ้เส้นผมสามเส้นนะครับ ตอนนี้ต้องต้องถามกลับไปนะครับว่า คดีผ่านมาเป็นปีแล้วนะครับ ตำรวจไปเจอสามเส้นนี้จากไหน คือถ้าเกิดจะเอาเป็นพยานหลักฐานในการดำเนินคดีไม่ว่ากับใครก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นลุงพลซึ่งเป็นลูกความของผม หรือก็ใครก็ตามนะครับ ต้องต้องต้องตอบกับสังคม ต้องตอบกับศาลให้ได้นะครับ ว่าเส้นขนหรือเส้นผมสามเส้นเนี่ยนะครับ ที่บอกว่าเป็นหลักฐานสำคัญที่จะเอาผิดใครเนี่ยนะครับ เราได้มาตอนไหนอย่างไรนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าได้มาในคดีนี้สามารถเอาผิดได้เนี่ย เส้นผลสามเส้นนี้มันเพิ่งจะมาตอนนี้เหรอครับ หรือว่ามันได้มาตั้งแต่วันแรกแล้ว แต่ว่าตำรวจไม่ได้เอามาเป็นหลักฐาน
กังวลไหม
หรือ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 ว่า ตำรวจเพิ่งจะได้มา แล้วเพื่อเพิ่งจะได้มาเนี่ยได้มาโดยวิธีการยังไง แล้วเราจะจะพิสูจน์ได้ยังไงล่ะครับ ว่าคนที่เป็นเจ้าของเส้นผมสามเส้นเนี่ยคือคือฆาตฆาตกร
กังวลไหมว่าผลจะออกมาที่ลุงพล
นะครับ
หมายจับจะออกมาที่ลุงพล
ก็ คือ ถามว่ากังวลไหมจริงๆแล้วไม่ได้กังวลเลยนะครับ ว่าลุงพลเนี่ยจะโดนดำเนินคดีเรื่องนี้หรือเปล่ายังไง เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์มาตลอดนะครับ ว่าจริงๆเนี่ยอยากให้เรื่องนี้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับ ไม่ใช่ว่ามีการให้เฉพาะให้สัมภาษณ์หรือว่ามีการแสดงความคิดเห็นกันในโซเชียลแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเนี่ยเราก็สามารถที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์นะครับ แล้วก็พิสูจน์หาว่าเรื่องราวที่แท้จริงเนี่ยในคดีนี้เป็นมาอย่างไรนะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ใครจะทำผิดหรือไม่ทำผิดเนี่ย คนที่ให้คำตอบกับสังคมได้ก็คือศาลยุติธรรม
ถ้าลุงพลโดนหมายจับจะทำยังไงต่อครับ
ไม่มีอะไรครับ ถ้าเกิดลุงพลโดนหมายจับนะครับ ก็แค่ไปประกันตัว แล้วก็สู้ตามกระบวนการเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรพิเศษ ก็เหมือนคดีทั่วไปนะครับ